กล้าทำกล้านำกล้าตัดสินใจ ต้องคนรุ่นใหม่ เลือกคณาธิป คำพ่าย เบอร์ 11 เบอร์ 11
เสียงเพลงดังร้องก้องมา ที่ป่านนาอา พ่อแม่พี่น้อง
เลือกสทเขต2พี่น้องเฮา
ท่านโปรดรับไว้
ขอสวัสดีครับพ่อพี่น้องตำบลลวงเหนือนะครับโดยเฉพาะหมู่10ทุ่งก่อลานนะครับ เสียงที่พ่อแม่พี่น้องได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงประชาสัมพันธ์ หาเสียงของเบอร์ 11 ครับพ่อพี่น้องครับ ในวันอาทิตย์ที่27นะครับมกราคม 2556 นี้นะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่าน ในการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี และก็สมาชิกสภาเทศบาลตำบลลวงเหนือ นะครับออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านตัวนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียง ประชาสัมพันธ์หาเสียงของเบอร์ 11 นะครับก็ต้องขอสุมาอภัย นะครับกับพ่อแม่พี่น้องไว้ตัว นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันพักผ่อนของพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับก่อนต้องขอรบกวนเสียงนะครับในการประชาสัมพันธ์หาเสียงครั้งนี้ไว้ตัว นะครับวันที่27ครับให้โอกาสคนรุ่นใหม่นะครับให้โอกาสคนรุ่นใหม่ เลือกเบอร์ 11 นะครับคณาธิป คำพ่าย นะครับกล้าคิด กล้าทำ กล้านำกล้าตัดสินใจนะครับเลือกคนรุ่นใหม่ เลือกคณาธิป คำพ่ายนะครับเข้าคูหากาเบอร์ 11 ครับพ่อแม่พี่น้องครับ หลายๆคนนะครับสงสัยนะครับพ่อแม่พี่น้องว่าเอ๊ะน้องนี้มาจากไหนนะครับป้ายหาเสียงนะครับก็ดูหล่อแตะหล่อว่านะครับวันนี้นะครับตัวแตะนะครับเสียงจริงนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับอยู่บนรถนะครับไม่ได้ลงไปหาเตื้อนะวันนี้มาคนเดียวนะครับพ่ออำนวยไปในป่านะครับก็เลยมาคนเดียวก็เลยขออนุญาตในการประชาสัมพันธ์ นะครับผมเองนะครับก็ มาได้แฟนอยู่ที่บ้านลวงเหนือหมู่5นะครับซอย13นะครับเป็นแฟนของน้องนกนะครับหรือว่าดีเจนกอัญญา จัด รายการวิทยุนะครับอยู่ที่คลื่น 94.25 นะครับคลื่นสบายสี่มุมเมืองของเฮานะครับ จัดเวลา 5 โมงถึง 1 ทุ่มในช่วงของลูกทุ่งไทยหัวใจ FM นะครับก็สามารถที่จะหมุนคลื่นฟังกันได้นะครับเป็นหลานเขยนะครับของป้ออำนวยกาวิชัย นะครับหรือว่าหลานเขยของ ป้าแมวนะครับก๋วยเตี๋ยวไตลื้อนะครับเป็นลูกเขยของป้าน้องนะครับหรือว่าป้าลันนะครับแล้วก็ป้าแว่น นะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยนะครับผมขออาสานะครับเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องนะครับในการลงเลือกตั้ง เป็นสทเขต2นะครับก็ขอโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ตัวเองนะครับเบอร์ 11นะครับวันนี้ผมเองมีความพร้อมครับ พร้อมนะครับในการมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับผมจบ การศึกษามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ จบเอกรัฐประศาสนศาสตร์นะครับเกี่ยวข้องกับการเมืองกับปกครองโดยเฉพาะเลย นะครับประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาตั้งแต่ละอ่อนเลยนะครับบอกว่าจะเป็นประธานนักเรียน ตอนนี้อยู่ป .6 นะครับเป็นประธานนักเรียนนะครับตอนนี้อยู่ม .6 เป็นนายกคณะมนุษยศาสตร์ตอนนี้อยู่ปี2นะครับเป็นนายกองค์การนักศึกษา ปี3ปี4 2สมัยซ้อนที่ราชภัฏเชียงใหม่นะครับและก็เป็นตัวแทนยุวชน ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเมื่อปี 2549 นะครับจัดโดยรัฐสภาไทย นะครับเป็นสมาชิกสมัชชาแห่งชาติปี 2549 นะครับเมื่อรัฐประหารก็มีโอกาสนะครับได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญตัว นะครับขอโอกาสนะครับกับคนรุ่นใหม่นะครับเลือกคณาธิป คำพ่ายนะครับคนรุ่นใหม่ที่กล้าคิด กล้าทำ กล้านำกล้าตัดสินใจนะครับเลือกคนรุ่นใหม่ฝากไว้ตัวนะครับเบอร์ 11นะครับเบอร์ 11นะครับก็ต้องขอรบกวน นะครับพ่อพี่น้องนะครับที่พักผ่อนในวันอาทิตย์ตอนบ่าย ช่วงจะใกล้บ่ายๆนะครับก็กินข้าวกินน้ำก็ขอให้กินล้ำๆนะครับวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวนะครับฝากตัวนะครับเบอร์ 11นะครับเบอร์ 11นะครับเบอร์ 11คนรุ่นใหม่นะครับกล้าคิด กล้าทำกล้านำกล้าตัดสินใจนะครับ คนหนึ่งครับพ่อพี่น้องครับคนหนึ่งสามารถเลือกได้6เบอร์นะครับกาได้6เบอร์ เข้าไปวันที่27เข้าคูหากาเบอร์ 11ก่อนครับพ่อพี่น้องครับแหม5เบอร์เลือกกันว่าเอ๊ะจะเอาไข่ดีนะฮะเอาละอ่อนไฟแรงก่อนนะเบอร์ 11เบอร์ 11นะครับฝากกันไว้ตัวครับพ่อพี่น้องครับ